คนทางไกลที่ห่างหายกันไปนานแล้ว เขาจะติดต่อกลับมาไหม คนทางไกลที่ห่างหายกันไปแล้วเขาจะติดต่อกลับหาคุณไหมเรามาดูกันนะทุกคน เรามาเรนดอมพลังงานไพ่กันดูนะทุกคน เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน คนที่ห่างหายกันไปเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมเรามาดูกันนะ คนที่ห่างหายกันไปแล้วเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม พลังงานโดยรวมนะทุกๆคน ขอให้นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะทุกคน ขอห้าใบนะ คนที่ห่างหายกันไป เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมเรามาดูกันนะ สามถ้วย คุณสองคนเคยมีความรักต่อกันนะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคุณสองคนเคยมีความรักต่อกัน แปดถ้วย กรกฎพิจิกมีน เขาเคยเดินหันหลังให้จากคุณไปนะคนคนนี้ เขาเดินจากไปทั้งที่ใจยังรักนะทุกคน เขายังตัดสินใจอยู่นะเวลานี้ เขากำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ห้าเหรียญ เขาเคยเดินเขาเคยผิดหวังเขาเคยเสียใจนะทุกคน เขาเสียใจที่เดินออกจากคุณไปนะห้าเหรียญ ประสบการณ์มังกรธาตุดิน เขามีความเสียใจนะทุกคน เขามีความเสียใจและผิดหวัง ที่เดินจากคุณไปนะทุกคน Judgment เขารอวันเวลารอบางสิ่งบางอย่างรอคำตอบ เขามีการรอเกิดขึ้นนะทุกคนคนคนนี้คนต่างไกลคนนี้เขามีการรอกันเกิดขึ้นนะรอบางสิ่งบางอย่างนะทุกคน ราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นคนที่มีออร่านะทุกคน เขาคิดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นคนที่มีออร่าคุณที่มีความเก่งหลายด้านนะเรามาดูกันนะว่าว่า ขอขยายสัก ใบหนึ่งนะว่า เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมคนที่ห่างหายกันไปนะทุกคน The Fool คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สบายๆนะคนคนนี้ เป็นคนที่ ไม่สนใจ เป็นคนที่ ชอบเที่ยว รักอิสระเสรีนะคนคนนี้เรามาดูอีกใบหนึ่งนะทุกคน Wheel of Fortune โชคชะตาคุณสองคน ได้เดินออกจากกันไปนะทุกคน แต่โชคชะตาของคุณสองคนน่าจะมีวันได้กลับมาเจอกันอีกนะเรามาดูกันนะ สามไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากนะทุกคนคนคนนี้คนทางไกลคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ สามไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ขอขยายอีกใบหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน เขาคิดถึงคุณนะ หกไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาจะติดต่อกลับมานะทุกคนคนคนนี้ เขาจะเดินทางกลับมาด้วยนะทุกคนหกไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาจะเดินทางกลับมาพูดคุยเจรจากับคุณนะทุกคนคนที่หันหลังให้คุณไปนะ เขาได้ตัดสินใจแล้วทุกคนว่า เขาจะเดินทางมาพูดคุย กับคุณนะ โชคชะตานำพาให้คุณสองคนได้กลับมาเจอกันอีกนะทุกคน เมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะทุกคน